สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับลาวโคราช in Norway หรือลาวโคราชสะใภ้ in Norway ทางเพจเนาะค่ะ ก็ห่างหายจากช่อง บ่ได้ทำคลิปสด หรือทำคลิปลงช่องยูทูบเนาะค่ะ แล้วก็ทางเพจก็บ่ค่อยลง เพราะข้อยเฮ็ดงานก็บ่มีเวลาจะลงช่องลงอิหยังเท่าใด ส่วนมากก็ทำเป็นพวกรีลพวกอิหยังไปซั้น ก็อยากจะมาอธิบายเรื่อง <coughs> ไอ้พาสหรือขอสัญชาติของคนนอร์เวย์ ข้อยก็บ่ได้รู้เรื่องอิหยังมากมาย เพราะว่าข้อยเป็นคนที่บ่ค่อยศึกษาอิหยังเท่าใด <coughs> แล้วบ่ค่อยรู้กฎระเบียบอิหยังมากมายดอก แล้วก็ยกประเด็นตอนอยู่สวีเดนคือกัน ข้อยเป็นคนที่เขาเว้าข้อยฟังอยู่ แต่ข้อยเป็นคนที่มักลงมือทำ ข้อยบ่รู้อิหยัง เว้าโดยตามตรงเรื่องกฎมงกฎหมาย ข้อยบ่เก่ง บ่เก่งอีหลีพี่น้อง แล้วก็บ่ไขว่คว้านำ แต่ข้อยเป็นคนที่ลงมือทำในสิ่งที่ข้อยอยากทำมากกว่า คืออย่างสาวแหล่เพิ่นออกมาเว้าเนาะจ้ะ ข้อยก็ทำคลิปยืนยัน เพราะว่าข้อยบ่ได้อยู่ครบถึง 5 ปี เรื่องขอสัญชาติของนอร์เวย์ที่จริงค่ะว่าคนที่มาอยู่โดนหรืออิหยัง เขาอาจจะรู้ แต่ว่ากฎหมายมันจะเปลี่ยนไปทุกปีทุกปี ปีละครั้ง แล้วข้อยมาอยู่ เข้ามานอร์เวย์ตอนแรกเลยคือ พ.ศ. 2019 แต่ว่าข้อยเรียน ข้อยคิดว่าข้อยมีพาสสวีเดน แล้วข้อยมีงานบรรจุอยู่สวีเดน แล้วสามีข้อยบอกว่าเอางานที่ข้อยทำอะ ย้ายมานอร์เวย์บ่มีปัญหา สามารถเข้าบริษัทที่ข้อยเฮ็ดได้เลย นั่นคือคำบอกของสามีที่อยากให้ข้อยมาอยู่ ย้ายมาอยู่นอร์เวย์กับลาว พอข้อยมาแล้ว มันก็บ่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าภาษานอร์สมันบ่ได้ แล้วงานบริษัทเดียวข้อยอยู่ มันอยู่สนามบินของโซเด็กโอ เป็นบริษัททำความสะอาดหรือร้านอาหาร คันตินงคันติน่า แต่ว่าข้อยส่งข้อมูลไป เขาก็ถามว่าข้อยมีใบขับขี่บ่ ภาษานอร์สข้อยได้บ่ ข้อยยังบ่ได้เรียนภาษานอร์สเนาะตอนนั้น แล้วก็ พ.ศ. 19 มันยังบ่เข้า ตอนนั้นที่ว่าข้อยเชิกไปโควิดยังบ่เข้า โควิดก็เข้าทีหลัง เขาเลยบอกว่าให้ข้อยไปเรียนใบขับขี่มา เพราะว่าสนามบิน ออฟฟิศมันน่ะ คอนโทรแต่ละยะแต่ละที่อะ มันบ่อยู่หม่องเดียวกัน เราต้องเฮ็ดออฟฟิศนี่เสร็จแล้วก็ต้องขับรถ ขับรถไอ้ของโซเด็กมันจะมีรถสำหรับใส่เครื่องพวกทำความสะอาดอิหยังซี้ล่ะ ไปย้ายไปตามคอนโทรที่หม่องสนามบิน แต่รถเครื่องบินจะขึ้นหรือว่าออฟฟิศอิหยัง เราต้องทำตามแต่ละจุด แต่ละจุดมันบ่อยู่หม่องเดียว ต้องขับรถเป็น นั่นล่ะ นี่ข้อยมา ข้อยก็คนเคยเฮ็ดงาน มาอยู่งาน อยู่ตกงานได้หลายเดือน ข้อยก็หงุดหงิด ก็ให้พ่อใหญ่หางาน บ่นั้นก็ต้องให้ข้อยเรียน ก็เลยไปสมัครเรียน แต่ว่าสมัครเรียนข้อยก็บ่ได้เรียนตามหลักสูตรที่ติดตามสามีมาจากประเทศไทยเนาะค่ะ ข้อยมีพาส ข้อยมีสัญชาติของคนยุโรป ถ้าข้อยจะเรียนแบบเบื้องต้นที่ว่า 600 900 ที่เขากำหนดให้ ข้อยต้องเสียเงินเป็นชั่วโมงละ 80 โครน ข้อยก็บอกครูที่สัมภาษณ์น่ะว่าข้อยบ่มีเงิน เพราะว่าข้อยบ่มีรายได้ เงินที่ข้อยได้มาจากนู้นข้อยก็ต้องเก็บต้องใช้จนกว่าข้อยจะมีงานทำ แล้วข้อยก็บ่มีรายได้ที่จะมาพอจ่ายเป็นชั่วโมงที่ข้อยเรียน ครูเขาเลยแนะนำว่า บ่ซั้น ซั้นก็ต้องเรียนพื้นฐานชั้นประถมของคนสัญชาติยุโรป โดยบ่ต้องเสียเงิน แล้วเขาก็นัดให้ข้อยไป <coughs> อย่างเทสในการเรียนนั่นของนอร์ทคุด ของนอร์ทคุด แล้วข้อยก็บ่ได้ไปเริ่มต้นเบื้องต้นของ B อ B แอ หยังเลย ข้อยคือต้องขึ้นไป 2B ประถม ของประถมไปเลย 2B นั่นล่ะ ข้อยก็ได้เรียน ที่จริงเขาเรียน 3 ปี ข้อยเรียน ข้อยไปเทสเบิ่งภาษาอังกฤษข้อยได้นิดหน่อย แต่ข้อยเขียนบ่ถืกอิหยังดอก ข้อยเขียนทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาสวีเดนปนกัน ครูเขาเลยให้ขึ้น 2B นั่นล่ะ ข้อยได้เรียน 3 ปี จบมา จบมาก็อยากให้ยื่นเรื่องขอพาสนอร์ท เพราะว่าข้อยแต่งงาน ที่จริงแต่งงานกับคนนอร์ทต้อง 3 ปีหรือ 4 ปีขึ้นไปหรือ 5 ปี ข้อยถือสัญชาติ ข้อยต้องใช้กำหนด 5 ปีอยู่ ย้ายมาอยู่นอร์เวย์ ข้อยถึงสิทำสัญชาติได้ แต่ข้อยแต่งงานกับพ่อใหญ่นี่ครบ 3 ปี ครบ 3 ปีแล้วข้อยก็เรียนจบปั๊บข้อยสิเฮ็ดหยัง ข้อยก็เลยให้พ่อใหญ่เชิกเข้าไปในไอ้ อิหยังล่ะ ข้อยก็เอิ้นบ่ถูก ข้อยบ่ได้เอิ้นบ่ถูกคือน้องสาวแหล่เด้ ข้อยบ่ได้เก่งปานนั้นเด้ UOD อย่างนี้ล่ะ ข้อยยื่นไปก็ไปสัมภาษณ์กับตำรวจ ข้อยน่ะ เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อนมันเอิ้นอีหยัง เดี๋ยวเว้าบ่ถูกบ่ถูก อีดรามงดราม่าใส่ข้อย แต่บ่ต้องดราม่าใส่ข้อยดอก เพราะว่าข้อยเป็นคนดังอีหยัง ข้อยเว้าตาม ข้อยก็มีหลักฐานของข้อยหมดนั่นล่ะ อันนี้คือใบที่ข้อยเรียนจบนอร์ทคุด เขามีใบอันนี้มาให้เฮาแค่นั้นล่ะ บ่ต้องรู้ดอกว่าใบอีหยัง ใบจบของนอร์ทคุด บ่ได้เก็ต โอ้ UDI UDI ข้อยก็มากรอกข้อมูล แต่ว่าต้องให้เวลานั่งกรอกข้อมูลโต้ตอบกับสามี สามีถามข้อย ลาวอ่านให้เฮา เพราะว่าข้อยอ่านแล้วข้อยความหมายมันจะเป็นอย่างอื่นค่ะ ว่าบ่ให้คนนอร์ทนั่น พ่อใหญ่อ่านแล้วให้พ่อใหญ่แปลให้ ข้อยก็ตอบคำถาม ยออันไหน ยออันไหน แล้วก็ข้อยถามหลายหลายข้อ ใช้ 2-3 ชั่วโมงยังบ่แล้วกับคำตอบคำถาม อีถามไปเรื่อย ถามไปเรื่อย ถามเสร็จปั๊บ ก็อีได้จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ให้ข้อยมาบ่ครบกำหนด ข้อยยังบ่ครบกำหนดที่ข้อยยื่นเรื่องขอ ก็เลยเสียเงิน 6,500 โครน ประมาณนี้ จะมีเศษนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ยื่นเรื่องไปที่ตำรวจสถานี แล้วเขาก็รอ ข้อยรอบ่โดน ที่จริงในเอกสารในนั้นน่ะ มันบอกว่ารอประมาณ แล้วแต่กรณี 3 เดือน 6 เดือน 8 เดือน เป็นปีก็มี ข้อยรอบ่ฮอดเดือน ตำรวจนัดสัมภาษณ์อยู่ในเมืองที่ข้อยอยู่ ไปสัมภาษณ์ ไปกรอกข้อมูล ถามเขา แล้วข้อยสื่อสารโน่นสื่อสารนี่ เขาว่าข้อยฟังออกแต่ uttale muntlig เสียงข้อยบ่ไป เขาก็เลยให้ข้อย ข้อยเลยเริ่มเฮ็ดงานอยู่โรงแรมข้อย ข้อยเพิ่งได้เฮ็ดงาน ตอนแรกข้อยได้เฮ็ดงานอยู่ไอ้นั่นล่ะ ร้านอาหารอยู่ติดข้อยนี่ล่ะ แต่ว่าเขานั่นนะ เขาเอิ้น ข้อยเลยไปเฮ็ดโรงแรม เฮ็ดโรงแรมฮอดเดือนบ่ ข้อยเฮ็ดงานแค่เดือนเดียว เขาก็เลยให้ข้อยไปขอใบรับรองยืนยันจากหัวหน้า ว่าข้อยสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้บ่ ข้อยก็โทรไปให้หัวหน้าส่งกระดาษมาให้ข้อยนั่น แต่ว่าสัมภาษณ์ผ่านหมดแล้ว เหลือแต่ว่าให้ใบยืนยัน ข้อยก็กลับมาบ้าน ข้อยก็ไปให้หัวหน้าเอาใบกระดาษมาให้กระดาษยืนยันว่าข้อยสื่อสารกับลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงานได้ หัวหน้าก็การันตีข้อยมา แล้วก็ส่งเอกสารมา ข้อยก็ให้ผัวข้อยก๊อปปี้ ก๊อปปี้เสร็จก็ส่งไปทางตำรวจ ตำรวจเขาก็ให้ข้อยไปถ่ายนั่นละ มันมีเป็นเคส by เคส แต่ละเคสบ่คือกัน แต่ข้อยเป็นคนที่ว่าข้อยแค่บ่ได้บ่เป็นหยัง ขอลงมือทำ บ่ได้บ่เป็นหยัง ข้อยรอได้ เพราะว่าข้อยบ่รีบร้อน แต่บางคนอยู่มา 10 ปี 20 ปีนั่น ไอ้น้อง ไอ้ที่ว่าเขาเรียน แล้วก็มีไอ้เฮ็ดหลักงานกี่แสนกี่แสนค้ำประกัน แต่ถ้าเฮาเรียน Norskkort น่ะ เฮาบ่ต้องใช้การงานที่ว่ามีปีหนึ่งกี่แสนมาการันตี แต่คันว่าเฮาเรียนจบหลักทรงหลักสูตรเนี่ย เรียน เฮาสามารถยื่นการเรียนแล้วทางโรงเรียนค้ำให้เฮา เฮาสามารถยื่นเลย แต่ของข้อยมันเป็นของกรณีข้อยบ่ต้อง ข้อยยังบ่ครบ 5 ปี ที่จริงคนข้อยซื้อสัญชาติต้องมาอยู่ในนอร์เวย์นี่ 5 ปีขึ้นไป คันยังบ่ครบก็เสีย 6,500 โครน อย่างบางคนที่ว่าอยู่ 7 ปีแล้วยื่นเรื่องนั้นก็เหลือเสียประมาณ 2,000 กว่าโครน แล้วแต่กรณี แต่แล้วแต่เคสบ่คือกัน เข้าไปอ่านในไอ้นี่แหละ UID นี่แหละ เข้าไปอ่านข้อมูล ข้อมูลเขาจะมี มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่าไปฟังคำว่าเขาว่า บางคนมาอยู่ 20 ปีบ่ได้ก็มี เพราะต้องไปถาม ต้องไปกรอกข้อมูล ข้อมูลไปสอบถาม ถ้าว่าเราตั้งใจเฮ็ดอะมันได้ ลองเบิ่งว่าเรามีข้อผิดพลาดอิหยัง เพราะว่ากฎของไอ้นี่แต่ละปีแต่ละปีบ่คือกัน มันจะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อย บ่ต้องไปฟังคนนั้นคนนี้ว่าเขาเจ้าบ่ได้ลงมือทำ ลองลงมือทำก่อนเด้อจ้ะ ข้อยนี่อยู่สวีเดนเนี่ย เขาก็ว่าคือกัน เขาว่าข้อยบ่ผ่าน เพราะว่าข้อยอยู่เฮ็ดงาน แต่ว่าข้อยมาอยู่สวีเดน ข้อยเรียนบ่จบเด้อจ้ะ ข้อยมาเรียนได้แค่ห้อง A ห้อง B ข้อยก็ได้งาน ได้งานเขาให้ข้อยแค่เดือนเดียว พอเดือนเดียวปั๊บ หัวหน้ามาถามข้อยว่าเฮ็ดงาน 50 เปอร์เซ็นต์บ่ ได้เฮ็ดตอนแลงในไอ้ห้าง ข้อยก็บอกเฮ็ด แล้วข้อยบ่มีเวลาที่ว่า มีเวลาอยู่ แต่ว่าร่างกายก็บ่ไหวที่ว่าไปเรียนตอนเช้า ตอนบ่ายไปเฮ็ดงาน นั่นล่ะ ข้อยก็เลยพัก เลยไปถามครู ครูก็เลยบอกว่า สอบออกเลย สอบออกว่าได้งานประจำแล้วก็บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหา ข้อยก็เลยสอบออก ข้อยก็ได้จบห้อง B ห้อง B แค่นั้นเอง บ่ได้เรียนจบหลักสูตรนำเขา แล้วข้อยก็เฮ็ดงานมาตลอด 5-6 ปี จนได้บรรจุ 50 เปอร์เซ็นต์ ได้บรรจุ 60 เปอร์เซ็นต์ 70 เปอร์เซ็นต์ จนกระทั่ง 100 100 ตอนที่ข้อยขอยื่นพาส ข้อยยังบ่ได้ 100 ด้วยซ้ำไป ข้อยขอ แต่ว่าน้องซอย เพราะน้องได้ น้องสนิทกัน เขาไปได้สามีภาคเหนือ พอดีน้องยังบ่เฮ็ดงาน ก็เลยให้น้องอ่าน อ่าน เขาก็ให้ผัวเขากรอกให้ เขาก็ถ้าอ่านให้เขาฟัง ให้เขาตอบคำถามที่เขาถามมา ถามมา ข้อยก็ตอบ ตอบ ตอบ ตอบไป ให้น้องสามีเขาอยู่ภาคเหนือเฮ็ดซอย เขาก็อ่าน อ่าน อ่าน เขาตอบ อ่านข้อมูลที่เขาเคยเฮ็ด ประวงประวัตินู่นประวัตินี่ ข้อยก็กรอก กรอก กรอกไป พอกรอกเสร็จน้องก็ให้ข้อยโอนเงินไปจ่ายค่ายื่นเรื่อง 1,000 กว่าหรือ 2,000 กว่านี่แหละ ข้อยจำบ่ได้ นั่นล่ะ สรุป คนที่ว่าข้อยว่าเขาว่าข้อยคาใบยงใบหย่า เพราะว่าผัวคนเก่าข้อยบ่ยอมหย่าให้ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ ตำรวจก็แนะนำว่าบ่หย่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าบ่ต้องไปหาทงทนายฟ้อง เพราะว่าข้อยบ่เรียกร้องทรัพย์สินอิหยังจากเขา นั่นยิ่งง่าย เขาก็ให้ข้อยรอ 6 เดือน 6 เดือนแล้วค่ะ ข้อยยืนยันว่าข้อยจะหย่า ก็บ่เป็นหยัง แค่หาคนค้ำไปสองคนว่าข้อยยืนยันจะหย่า ก็ถือว่าใบหย่านั่นคือเสร็จ เสร็จตามกำหนด ถึงทางนั้นจะบ่ยอมหย่าก็เรื่องของเขา แต่ว่าข้อยใบหย่านั้นคือใบหย่าที่เสร็จกะสิ้นการเป็นผัวเมียกัน ข้อยก็รอจนกระทั่ง 6 เดือน จนกระทั่งนั่นล่ะ ข้อยก็ไปหย่า แล้วก็ตำรวจเป็นคนเซ็นค้ำให้ข้อย เพราะข้อยหาคนค้ำบ่ได้ ก็ให้พ่อใหญ่ แล้วก็ให้ตำรวจนั่นล่ะเซ็นค้ำให้ข้อย แค่นั้นก็จบ แล้วข้อยก็ยื่น ตอนที่ว่าข้อยยื่นขอพาสนั่น เขาก็ว่าข้อยบ่ได้ เพราะว่าข้อยยังคาใบหย่าอยู่ บางคนขอไป 2 ปีก็ยังบ่ผ่าน ข้อยยื่นเรื่องไปแค่อาทิตย์เดียว อาทิตย์กว่าก็มีจดหมายกลับมาว่าผ่าน แล้วก็ประมาณนั้นเขาก็ส่งเอกสารพาสเก่ากับไอ้นั่นมาให้ข้อย ข้อยก็ไปทำพาสของสวีเดนนั่นล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เฮาลงมือทำเด้อจ้ะ บ่ได้ก็บ่เห็นเป็นหยัง ยื่นไป 2-3 ปี มันก็บ่ได้เสียหายหยัง คันที่ว่าเจ้าอยากเฮ็ดอีหลี เพราะว่าคนที่บ่ผ่าน บอกมาว่าบ่ผ่าน เฮ็ดยื่นไปเท่าใด เจ้าเข้าไปอ่านใหม่เด้อจ้ะ ไปอ่านกฎหรือก็ไปต่อข้อมูลใหม่ ไปเบิ่งกฎแต่ละกฎ เคสแต่ละคนบ่คือกันนั่นล่ะ ข้อยก็เลยมายืนยันกับให้น้องสาวแหล่ว่าข้อยน่ะ ยื่นไป ทั้งสิ้นทั้งมวลข้อยยื่นเรื่องไปบ่ฮอดเดือน ข้อยได้ใบตำรวจตอบรับ จนข้อยทำเรื่องทั้งถ่ายพงถ่ายพาสปอร์ตของคนนอต ข้อยใช้เวลาแค่ 2 เดือน 3 เดือน เสร็จ บ่ไปข้ามปี ตอนแรกข้อยจะกลับประเทศไทย หมู่ว่าจะกลับประเทศไทย มันต้องรอไอ้นี่ต้อง 6-7 เดือน เพราะว่าหมู่อยู่ทินเสร็จเขารอ 6 เดือนกว่า ข้อยว่าบ่เป็นหยัง บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ก็ข้อยก็ยื่นพาส ข้อยก็มีพาสไทยของข้อยอยู่ ข้อยก็อีไปขอพาสข้อยกลับมา แล้วข้อยก็จะกลับไทย ก็ยื่นเรื่องใหม่ บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันได้ มันผ่าน นั่นล่ะ ก็ให้น้องสาวแหล่เขาเว้ากรอกข้อมูลละเอียดกว่าข้อย แต่ข้อยคือมายืนยันว่ามันผ่าน ถ้าว่าการเรียนการหยังจบหลักสูตร มันการันตีการยื่นเรื่องได้ และอีกอย่างน้องๆ สาวแหล่ก็มีลูกอยู่นี่พร้อม แต่ละเคสแต่ละเคสบ่คือกัน ก็ไปศึกษาให้ดีๆ เนาะจ้ะ ก็เข้ามายืนยันให้อีกเสียงหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เขาว่าเฮาก็เอาเก็บมาศึกษาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮามันบ่เสียหาย แต่ว่าดีที่สุดและการันตีได้ที่สุดคือการลงมือทำได้จ้ะ ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ เข้ามายืนยันการยื่นเรื่องค่ะ ว่าพี่ขอสัญชงสัญชาติหรือพาส มันก็บ่ยาก มันก็บ่ง่าย แค่เพียงใช้เวลาอ่านกรอกข้อมูลของมันเท่านั้นเอง คลิปนี้ขอจบแค่นี้เนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย